แต่ผมแตะไหล่แต่ผมแตะไหล่แล้วเอามือกอดอก จิบจิบจิบนกกระจิบบินมา จ๊ากจ๊ากจ๊ากนกกระจาบบินมา จิบจิบจิบฉันชื่อนกกระจิบ จ๊ากจ๊ากจ๊ากฉันชื่อนกกระจาบ จิบจิบจิบนกกระจิบบินไป จ๊ากจ๊ากจ๊ากนกกระจาบบินตามลูกเป็ดห้าตัวลัดเลาะเดินไป ข้ามภูเขาใหญ่ไกลสุดขอบฟ้าแม่เป็ดร้องเรียกก๊ากก๊ากหลายคราลูกเป็ดกลับมาเหลือเพียงสี่ตัว ลูกเป็ดสี่ตัว ลัดเลาะเดินไป ข้ามภูเขาใหญ่ ขอบฟ้าแม่เป็ดร้องเรียกโอ้ก๊ากก๊ากหลายครา ลูกเป็ดกลับมาเหลือเพียงสามตัวลูกเป็ดสามตัว ลัดเลาะเดินไป ข้ามภูเขาใหญ่ไกลสุดขอบฟ้า แม่เป็ดร้องเรียกก๊ากก๊ากหลายคราลูกเป็ดกลับมาเหลือเพียง สองตัวลูกเป็ดสองตัว ลัดเลาะเดินไป ข้ามภูเขาใหญ่ไกลสุดขอบฟ้า แม่เป็ดร้องเรียก ลูกเป็ดกลับมาเหลือเพียงหนึ่งตัว ลูกเป็ดหนึ่งตัว ลัดเลาะเดินไป ข้ามภูเขาใหญ่ไกลสุดขอบฟ้าแม่เป็ดร้องเรียกก๊ากก๊ากหลายคราลูกเป็ดไม่กลับมาเหลือเพียง ศูนย์ตัวลูกเป็ดไปไหน ไปกินข้าวกับแม่ไปไหนอีกนะ ไปกินนมแม่ไปไหน ไปเล่นน้ำไปกินน้ำไปไหนโจ๊กเกอร์ ไปหาพ่อไปบ้าน ขนมโดนัทมีรูตรงกลางขนมครกมากันเป็นคู่ ขนมจีบ ซาลาเปา ขนมถ้วยฟู มาสิมาดูมาชิมกัน หนึ่งสองมือตีกลองตะเลาะตะแตะสาม สี่ดูให้ดี ห้า หก ส่องกระจก เจ็ด แปด ยิงปืนแฝดดังปังปังปัง 9 10 กินกล้วยดิบปวดท้องร้อง ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว กลายเป็นเจ้าหนอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมบินไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัส
ดีค่ะ คุณครูอุ้ย สวัสดีค่ะ คุณครูแฟร์สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อน จิ้งจกไต่ขึ้นฝาบอกเด็กๆว่า อย่าส่งเสียงดังนะหนู จิ้งจกดุ เสียงดังไหล่แต่ผมแตะไหล่แล้วเอามือกอดอกเอาเด็กๆหันมาค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรนะ
ด้วยสี่เหลี่ยมขัดวงกลม
ไม่ใช่หน่วยขนาดรูปร่างรูปทรง
หน่วยขนาดล่าง
รูปร่างรูปทรง
ส้ม
วันนี้เด็กๆก็รู้จักไปแล้ว อันนี้อะไรคะ
วงกลม
วงกลม อันนี้ล่ะ
สี่เหลี่ย
สามเหลี่ยม
มสามเหลี่ยม
อันนี้ล่ะคะ
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
วงกลมมีอะไรบ้างนะ
มีแม่เต่าทองแมงเต่าทอง
แม่เล็กเต่าทองแล้วอะไรอีกคะ
โดนัท
โดนัทแล้วมีอะไรอีก
นาฬิกา
นาฬิกาแล้วอะไรอีกคะ แล้วสามเหลี่ยมล่ะ สามเหลี่ยมมีอะไรบ้าง
มีกล้วย
มีกรวยจราจรแล้วอะไรอีก
พิซซ่า
พิซซ่ามีอะไรอีกคะ
แตงโม
หมวกคริสต์มาสแล้วสี่เหลี่ยมล่ะ สี่เหลี่ยมมีอะไรบ้างคะ มีอะไร มีรูปภาพแล้วมีอะไรอีก
มี
ตู้คีบตุ๊กตาโจ๊กเกอร์นั่งครับ แล้วมีอะไรอีกเนี่ย ตู้อบแล้วมีอะไรอีก นี่อะไร ทีวีเด็กๆเก่งมาก วันนี้ครูอุ้ยจะมาสอนเรียงลำดับขนาด เด็กๆเห็นไหม อันไหนเล็กที่สุด
นี่
อันหนึ่งสองสามอันไหนเล็กที่สุดคะ อันหนึ่ง อันหนึ่งจะเป็นขนาดที่เล็กที่สุด ส่วนตรงกลางจะเป็นขนาดพอดี แล้วส่วนอันสุดท้ายจะเป็นขนาดอะไรนะ ใหญ่ที่สุด วันนี้เราจะมาเรียงขนาดกัน ใช่
ใหญ่
อันไหนใหญ่ที่สุด อันหนึ่ง อันสองหรืออันสาม อันสองหรืออันหนึ่ง อันสองใหญ่ที่สุดนั่งลงก่อน อันที่สองใหญ่ที่สุด แล้วอะไรอันไหนเล็กที่สุดนะ อันหนึ่ง อันสองหรืออันสาม อันหนึ่ง อันสองหรืออันที่สามคะ อันที่หนึ่ง อันไหนเล็กที่สุด อันที่หนึ่งเล็กที่สุด แต่ผมแตะไหล่ แต่ผมแตะไหล่ แล้วเอามือกอดอก เดี๋ยวใครเรียบร้อยจะให้ออกมาเรียง นั่งกอดอกยัง ใครยังไม่นั่งกอดอกนะ ใครยังไม่นั่งอยู่กับที่เด็กๆดูสิอาไทก้าลุกมา ให้ไทก้ามาเรียง อันไหนนะอาก้ายืนตรงนี้ละ
ใช่
อาเด็กๆดูนะไทก้าเรียงถูกไหม อันนี้อันไหน อาเด็กๆหันมาดูไทก้าถูกไหมคะ เอาตบมือให้ไทก้าหน่อย ใครจะได้มาอีกนะ มาน้องแพงออกมาก่อน
แพง
แพงเอาอันไหนเอาแพงเรียงเลย
มา
แต่ผมแตะไหล่แต่ผมแตะไหล่แล้วเอามือกอดอกเอาเด็กๆหันมามองถูกไหมคะ เอาตบมือให้แพงหน่อย ใครจะได้ออกมาอีกนะ ใครยังไม่กอดอกเลย เคนโดออกมา เอาดูเพื่อนๆดูแคนโดแคนโดจะเรียงถูกไหม เด็กๆดูถูกไหมคะ เอาปรบมือให้แคนโดหน่อย วันนี้เด็กๆเก่งมาก แต่มีอีกอย่างหนึ่ง ของในชีวิตประจำวัน อันไหนใหญ่กว่ากัน ลูกบอลสีหลายๆสีหรือว่าลูกบอลสีชมพูคะ อันไหนใหญ่กว่ากัน บอลไหนคะ บอลนี้ใหญ่กว่าถูกต้อง แล้วบอลไหนเล็กกว่ากัน แพลวโจ๊กเกอร์ครับ เกอร์ นั่งดีๆ อันไหนเล็กกว่า อันนี้เล็กกว่า ใช่ อันนี้เล็กกว่า ทีนี้ดูนะ ของใช้ในชีวิตประจำวันเราล่ะ มีอะไรที่เป็นวงกลม ปลายขา
ลูกบอล
มีลูกบอลแล้วมีอะไรอีกที่ครูอุ้ยสอน
โดนัท
มีอะไรนะ โดนัทด้วยเป็นวงกลม แล้วมีอะไรอีกในห้องเรียนเราเนี่ย นาฬิกา ใช่ นาฬิกา แล้วมีอะไรอีกเป็นวงกลม
พัดลม
พัดลมนี่ไง พัดลมบนหัวเราก็เป็นวงกลม วันนี้เราเรียนรู้แล้ว แต่ผมแตะไหล่ แต่ผมแตะไหล่ แล้วเอามือกอดอก เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันก่อน นี่นะดูลูกบอล ลูกบอลที่เล็กที่สุดจะอยู่ลำดับหนึ่ง อันนี้ลูกบอลที่มีขนาดพอดี แล้วอันนี้ก็จะเป็นลูกบอลที่มีขนาด ใหญ่ ที่สุด
ที่ถูกเด็ก
ใช่ เขาเรียกว่าการเรียงลำดับขนาด
เจ็บตีน
วันนี้ครูอุ้ยก็สอนจบแล้ว นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ คุณครู ขอบคุณค่ะ